Combo Pack สุดคุ้มที่ห้ามพลาดต้องเซตนี้เลยครับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ Combo Pack สว่านกระแทก 90 นิวตันเมตร และสว่านไขควงบล็อกกระแทก 2 ระบบซีรีส์ Infinity Power Share ใส่เข้ามาในกล่อง Stacking Size L ภายในกล่องเปิดออกมาจะเจอกับสว่านและบล็อกไขควง พร้อมดอกสว่านที่พร้อมใช้งานหลากหลายเบอร์มากๆครับ เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกงานเจาะและงานขันเลย เปิดชั้นที่ 2 ออกมานะครับจะเจอกับใบรับประกันนะครับ อย่าลืมลงทะเบียนรับประกันด้วยนะครับผมรับประกันสูงสุด 24 เดือน แบตเตอรี่ 2 แอมป์และ 4 แอมป์อย่างละ 1 ก้อน แท่นชาร์จ handle และคลิปห้อย 2 ตัว อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คือมันครอบคลุมการใช้งานจริงๆนะครับ โดยเฉพาะช่าง DIY นะครับ หากคุณเป็นคนที่ชอบซ่อมของ ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์หรือจะเป็นการต่อเติมเฟอร์นิเจอร์เนี่ย กล่องนี้กล่องเดียวจบงานได้เลย ด้วยสว่านที่มีแรงบิดสูงถึง 90 นิวตันเมตร ความเร็วรอบหมุนเปล่าที่สามารถทำได้สูงสุดอยู่ที่ 1,750 รอบต่อนาที อัตรากระแทกนะครับสูงสุด 28,000 ครั้งต่อนาที ซึ่งมันเพียงพออยู่แล้วนะครับในงานช่างขั้นพื้นฐาน ดอกเจาะที่ให้ไปนะครับก็ให้ไปแบบครบเลย ไม่ว่าจะเป็นเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนนะครับ และในส่วนของสว่านไขควงบล็อกกระแทก 2 ระบบนะครับผมโอ้โห ตัวนี้เนี่ยผมชอบมากๆนะครับโดยส่วนตัว เพราะหัวจับดอกของเขานะครับเป็นแบบ1/4 hex นะครับผมและเป็นแบบ1/2 square สามารถใช้งานกับดอกขันสกรูหกเหลี่ยมได้นะครับและลูกบล็อกขนาด 4 หุน เห็นไหมเลยครับว่าคุ้มมากๆ ซึ่งแรงบิดสูงสุดที่เขาทำได้นั่นก็คือ 230 นิวตันเมตรนะครับปรับได้ 4 ระดับ โดยที่ความเร็วรอบสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 3,200 รอบต่อนาที อัตรากระแทกสูงสุด 4,000 ครั้งต่อนาที แน่นอนว่างาน service มอไซค์เนี่ยสามารถ service ได้ทั้งคันเลยนะครับ คือทั้งคันจริงๆ แถมถ้าใส่ดอกเจาะที่เป็นก้าน hex เข้าไปนะครับผมสามารถเจาะไม้เจาะปูนสบายมือมากครับ เห็นไหมล่ะครับว่านี่คือความคุ้มค่าที่ราคาจับต้องได้ ไม่เชื่อต้องลองแล้วนะครับ ท่านใดอยากเป็นเจ้าของกับ Combo Pack เซตนี้นะครับผมสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้าน Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายและห้าง Modern Trade ชั้นนำที่มีสัญลักษณ์ Pumpkin หรือลูกฟักทองสีส้มมากกว่า 2,000 แห่งทั่วประเทศได้เลยนะครับ